ที่หมู่บ้านริมคลองมีเป็ดน้อยชื่อโปแปะ โปแปะไม่เหมือนเป็ดตัวอื่น เพราะมันชอบใส่หมวกสีน้ำตาลกับแว่นขยายเหมือนนักสืบ ใครทำของหาย โปแปะคือความหวังเดียว วันหนึ่งคุณยายสมศรีร้องไห้เสียงดัง โอ๊ย ใครขโมยขนมฉันยายไปหมดเลยยอยอ โป๊แปะรีบเดินสืบสวนทันที มันเริ่มจากตรวจสอบรอยเท้ารอยแรกคือรอยเท้าแมวรอยที่สองคือรอยรองเท้าเด็ก แต่พอเจอรอยสุดท้ายโป๊แปะตกใจร้องแอ๊ก เพราะเป็นรอยเท้าเป็ดของตัวเอง โป๊แปะจำได้ว่าเมื่อเช้าแอบไปเดินเล่นตรงถาดขนมชั้นเพราะหอมมาก มันเลยสารภาพกับยายสมศรีด้วยหน้าเขินๆว่า แอ๊กเป็ดผิดเองฮะ ยายสมศรีหัวเราะลั่นแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรๆเดี๋ยวยายทำใหม่ แต่คราวหน้าอย่ากินของกลางก่อนนะนักสืบ ตั้งแต่นั้นมาโป๊แปะก็โด่งดังในหมู่บ้านในชื่อว่า นักสืบที่ชอบกินหลักฐาน